การแคร์คนอื่นมากไปเป็นการเหนื่อยใจที่ไร้ประโยชน์ คนร้อยคนนะคะ มองเราไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่ะ อย่าไปคิดมาก ถ้ามีใครสักคนมาตัดสินเราด้วยความที่เขาไม่รู้จักเราดีพอ หรือเขาไม่ได้มีส่วนสำคัญในชีวิตของเรา เราไม่จำเป็นค่ะ จะต้องไปแคร์ความรู้สึกของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เก็บแรงเอาไว้ดูแลความรู้สึกของตัวเองบ้าง การที่เรานะคะจะทำอะไรก็ตามเนี่ย มันก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็คนที่ไม่เห็นด้วย มีทั้งคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบ ซึ่งจะทำอะไรให้ถูกใจทุกคนเนี่ยมันเป็นไปได้ยากค่ะ คนที่เขารักเรานะคะ ยังไงเขาก็รัก และคนที่เขาเกลียดค่ะ ต่อให้เราทำดีให้ตายยังไงเขาก็เกลียด จะเอาอะไรมากมายกับชีวิต เหนื่อยก็หยุดพัก หายเหนื่อยก็ไปต่อ ใครไม่รักก็ช่างเขาค่ะ แคร์คนที่รักเราและดีกับเราก็พอ เราไม่จำเป็นจะต้องแคร์ความรู้สึกของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ถ้าวันนี้นะคะ คนที่ไร้สติข้างถนนเนี่ยมาด่าเรา เราก็คงแค่เดินหนี แล้วก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจอะไร แต่ถ้าเป็นคนที่รักค่ะ มาพูดกับเราแบบไม่คิด เราก็เสียใจอยู่วันแล้ววันเล่า มันไม่ได้สำคัญค่ะว่าคำพูดคำนั้นเนี่ยมันคืออะไร แต่มันสำคัญที่ว่าใครเป็นคนพูด ใครที่ไม่สำคัญกับชีวิตเรานะคะ ต่อให้เขาจะพูดอะไร ก็ไม่เห็นจะต้องไปให้ความสำคัญ เพราะเรากับเขาค่ะ เป็นคนละคนกัน เขาจะรักเขาจะเกลียดเรา มันก็ไม่มีผลต่อเราอยู่ดี ดังนั้นนะคะ อย่าไปเสียเวลาค่ะ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ซะบ้าง